How did I get here?
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการถอดรหัสเสียงและตัวอักษรใน vowel E หรือว่าเสียงสระตัว E นะคะ ก่อนอื่นที่เด็กๆจะมาฝึกอ่านนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปฝึกอ่านออกเสียง Phonics A ถึง Z ก่อนนะคะ แล้วก็เด็กๆค่อยมาอ่านคำศัพท์กันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ B E D B E D bed เตียงนอน L E D L E D red นำหน้า W E D W E D wed แต่งงาน F E N F N fen บึงหรือว่าหนองน้ำ H E N H N hen แม่ไก่ M E N M N men คุณผู้ชายหลายคน P E N P N pen ปากกา T E N T N ten 10 J E T J E T jet เครื่องบินเจ็ก N E T N E T net ถุงตะข่าย P E T P E T pet สัตว์เลี้ยง น้องหมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ V E T V E T vet สัตวแพทย์หรือว่าคุณหมอนะคะที่รักษาสัตว์นะคะ W E T W E T wet เปียก สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ มีตัวอย่างอยู่ 13 คำนะคะ ให้เด็กๆค่อยๆฝึกท่องกันนะคะเดี๋ยวแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย